ถิ่นลำหนองแสน แดนเกาะมหาราช ก๊าซธรรมชาติดงมูล ศูนย์ท่องเที่ยวหนองใหญ่ สว่างไสวด้วยแสงธรรม โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต 2 ยินดีต้อนรับ คณะผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนจินดาสินธวานนท์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต 2 ตั้งอยู่บนพื้นที่ 60 ไร่ ในอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 283 คน บริหารงานโดยนายทักษิณ เชื้อสูง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางปิยพร ศิริปรีชาพันธ์ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 ท่าน ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนจินดาสินธวานนท์เป็นสถานศึกษาสร้างคนดี มีความรู้ มีสมรรถนะ มีทักษะเทคโนโลยี ตามวิถีพอเพียง และมีอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ไหว้สวย นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ นวัตกรรมจิตศึกษาคือการพัฒนาปัญญาภายในหรือความฉลาดด้านใน หมายรวมถึงความฉลาดทางด้านจิตวิญญาณและความฉลาดทางด้านอารมณ์ ซึ่งได้แก่ การรับรู้อารมณ์และความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น การเห็นคุณค่าในตัวเอง คนอื่น และสิ่งต่างๆ เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายและมีความหมาย การอยู่ด้วยกันอย่างภราดรภาพ ยอมรับในความแตกต่าง เคารพและให้เกียรติกัน การมีวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมอยู่อย่างพอดีและพอใจได้ง่าย การมีสติอยู่เสมอ รู้เท่าทันอารมณ์เพื่อให้รู้ว่าต้องหยุด หรือไปต่อกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ มีความคิดสามารถจัดการอารมณ์ตนเองได้ การเห็นความสัมพันธ์และเชื่อมโยงระหว่างตนเองกับสิ่งต่างๆ นอบน้อมต่อสรรพสิ่งที่เกื้อกูลกันอยู่ และการมีจิตใหญ่มีความรักความเมตตามหาศาล การจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนจินดาสินธวานนท์นั้น จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการคือ ในภาคเช้าจะเป็นการเรียนวิชาพื้นฐานคือ วิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และวิชาวิทยาศาสตร์ และในภาคบ่ายจะเป็นการเรียนแบบบูรณาการคือการนำการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือ Problem Based Learning หรือ PBL คือ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน โดยปัญหานั้นจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้เรียน อาจเป็นเรื่องที่ผู้เรียนสนใจหรือมีความหมายกับผู้เรียนที่สามารถนำมาสร้างกระบวนการเรียนรู้ได้ โดยปัญหา การเรียนรู้ด้วย PBL นั้นมุ่งสร้างประสบการณ์ตรง จึงเน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ ฝึกทักษะการคิด เผชิญสถานการณ์ปัญหา วางแผนการเรียนรู้ และตรวจสอบกำกับการเรียนรู้ และนอกจากนี้การเรียนแบบ PBL ยังช่วยสร้างแรงจูงใจในการเรียนให้กับผู้เรียนได้อีกด้วย อาจกล่าวได้ว่า ภาระงานที่ท้าทาย ช่วยสร้างทักษะการคิดและแก้ปัญหาได้ดี ดังนั้นการเรียนรู้ด้วย PBL จึงเป็นการใช้ปัญหาทำให้เกิดปัญญา การบอดี้สแกนหรือการทำให้รับรู้ความรู้สึกที่ร่างกาย การทำกิจกรรมบอดี้สแกนนั้นจะดำเนินการก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย มีเป้าหมายระดับต้นคือทำให้ผ่อนคลาย ซึ่งความรู้สึกผ่อนคลายจะช่วยในการเรียนรู้ได้ดีกว่า ความรู้สึกเครียดหรือกังวลใจ การบอดี้สแกนจะทำให้รู้สึกสงบ คลื่นสมองจากความถี่สูงๆจะกลายเป็นความถี่ที่ต่ำลง พอสงบคลื่นสมองต่ำก็ยิ่งเรียนรู้และการใคร่ครวญก็ดียิ่งขึ้น ส่วนเป้าหมายระดับสูงขึ้นมาอีกก็คือการใช้บอดี้สแกนเพื่อเป็นการฝึกฝนสติให้กับเด็กๆ การฝึกฝนสติบ่อยๆ จะทำให้ผู้เรียนกลับมารู้ตัวไวหรือชำนาญมากขึ้นในการกลับมารู้ตัว
จิตศึกษาทำให้ผมเป็นคนที่เอาอารมณ์นิ่งได้ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นคนที่ไม่นิ่งเลย ดีก็คือเอาเป็นปัญหามาตั้งให้เป็นประโยชน์ได้ครับ
กิจกรรมจิตศึกษาทำให้ผมมีสมาธิมากขึ้น และเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ครับ
การเรียนแบบ PBL ทำให้หนูรู้จักวิธีการแก้ปัญหาและการทำงานเป็นทีมค่ะ
การเรียนแบบ PBL ช่วยให้หนูได้ฝึกการอยู่ร่วมกันและการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ หนูชอบการเรียนแบบ PBL ค่ะ มันสนุกดี
โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่า ให้เกียรติรับชมการนำเสนอของโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ